จังหวัดมหาสารคามค่ะตรวจติดตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในสถาบันอุดมศึกษาค่ะ ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนายพรสิทธิ์ทวยนันท์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามประธานการตรวจติดตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในสถาบันอุดมศึกษาจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.ประยุกต์ศรีวิไลอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคามพร้อมด้วยคณะกรรมการตรวจติดตามและคณะเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรับฟังวิธีการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด -19 ของสถาบันจากอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคามและนำคณะกรรมการตรวจติดตามสุ่มประเมินการดำเนินงานตามมาตรการของสถาบันตามจุดเสี่ยงได้แก่ห้องเรียนห้องประชุมโรงอาหารซึ่งตามมาตรการการผ่อนผันการใช้อาคารสถานที่ของสถาบันการศึกษานะคะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับการเปิดภาคเรียนในปีการศึกษา 2563 ตามบทบาทหน่วยงานรับผิดชอบตามมาตรการป้องกันโรคตามที่ราชการกำหนดก็เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งรองศาสตราจารย์ดร.ประยุกต์ศรีวิไลอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็บอกว่าสำหรับมาตรการของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะได้มีการกำหนดแนวทางวิธีปฏิบัติทางด้านสถานที่ด้านสุขอนามัยด้านคุณภาพการเรียนการสอนด้านเทคโนโลยีสื่อสารการเรียนการสอนมีการสวมหน้ากากอนามัยการให้บริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือมีจุดคัดกรองบริเวณประตูทางเข้าออกในการเข้าไปในอาคารโดยการสแกน QR Code เพื่อเช็คอินเช็คเอาท์การจัดห้องเรียนโดยเว้นระยะห่างภายในห้องเรียนด้วยการจัดโต๊ะเก้าอี้ให้ห่างกันการจัดโรงอาหารโดยมีการเว้นระยะห่างตามมาตรฐานกำหนดจัดทำอ่างล้างมือก่อนเข้าเรียนเพื่อสร้างวินัยและปลูกฝังการล้างมือบ่อยๆแต่ที่เป็นห่วงก็คือสถานบันเทิงที่ยังเปิดให้บริการบริเวณใกล้เคียงมหาวิทยาลัยจึงอยากฝากคณะกรรมการช่วยพิจารณาในจุดนี้ด้วยเพราะยังไม่มีการป้องกันอย่างเข้มงวดเกรงจะเกิดการระบาดขึ้นอีกครั้งและก็จะมีผลกระทบต่อนักศึกษาในช่วงเปิดภาคเรียนค่ะ